ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 8 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ ก็พอดีว่า มาดูระบบอัตโนมัติปั๊มน้ำนะครับที่ทำไว้นะครับ ทางคุณพ่อแจ้งว่ามีหนึ่งปั๊มที่มันไม่ทำงาน หลังจากที่มาเช็คนะครับ ก็มาเจอว่า solid state ไหม้นะครับ ไหม้ มีสีเปลี่ยนอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีใช้ไม่ได้อยู่ 1 ตัวตัวล่างตัวที่ไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่จ่ายไฟแล้วนะครับ แต่ว่าอีก 2 ตัวที่เป็น ออกเหลืองๆหน่อย 2 ตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ส่วนตัวบนเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปได้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะทำการทดลองตัวใหม่นะครับ เป็นอุปกรณ์รีเลย์ตัวสีน้ำเงินครับ พอดีมือผม มีมือเดียวนะครับ แล้วก็แผง โซลาร์เซลล์5โวลต์ 1.4 วัตต์นะครับ มาขับเจ้าตัวรีเลย์30 แอมป์ตัวนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ จริงๆตัว Solid State ผมก็เอามีติดมานะครับ ก็ จะเปลี่ยนเพื่อใช้งานนะครับ แต่ว่าวันนี้จะทดลองเจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องไหม้เรื่องร้อนนะครับ ก็จะต่อไว้ทดลองใช้สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ทีนึงว่าการทำงานของรีเลย์นะครับ จะสู้เทียบเท่าเจ้า Solid State เดิมไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า มันใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีความร้อนนะครับ เทียบเท่านะครับ เจ้าตัวรีเลย์ราคาถูกกว่านะครับ ถูกกว่า Solid State Solid State จะอยู่ที่ โดยประมาณเนี่ย170 บาทนะเพราะว่าราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ส่วนเจ้าตัวรีเลย์จะอยู่ที่ราคา 110-120 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชุดสำเร็จนะครับ แล้วก็ซื้อแผงตัวนี้มาใส่อีกทีนึงนะครับ ก็มาขับกำลังไฟให้รีเลย์มาทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตติดตั้ง ให้ดูก่อนนะผมจะต่อสายไฟสายปั๊มน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวถ่าย คลิปหลังจากที่ทำเสร็จให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน Solid State ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ ก็ไฟ Solid State หรือไฟระบบก็จ่ายให้ เจ้าตัว Solid State ทำงานนะครับ แล้วก็ฝั่งขาปั๊มนะผมยังไม่ได้ใช้ต่อควบคุมปั๊มน้ำนะครับ ผมมาใช้เจ้าตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรีเลย์5โวลต์30 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดระบบใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ 8.2 แอมป์นะครับ นี่คือปริมาณกระแสที่ปั๊มน้ำใช้กินนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ สเปคนะครับ สเปคเห็นชัดไหมเอ่ย สเปคบอกว่า 30 แอมป์นะครับ ทนได้ 30 แอมป์เดี๋ยวมาดูกันยาวๆว่าการใช้งานจริงกับควบคุมปั๊มน้ำชุดนี้นะครับ มันจะได้ นานแค่ไหนนะครับ ระบบจะมีความร้อนหรือเกิดความเสียหายหรือเกิดไหม้ไหมนะครับ ซึ่งผมสัมผัสดูตอนนี้นะครับ ตัวรีเลย์ไม่มีความร้อนนะครับ ไม่มีความร้อน ถือว่าเย็นเลยนะครับ แล้วก็ชุดจ่ายไฟให้เจ้าตัวรีเลย์คือชุดนี้นะครับ เป็นสายไฟ 5 โวลต์นะครับ วิ่งไปหา แผงควบคุมแสงอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นแผ่น 5 โวลต์ 1.4 วัตต์นะครับ ตัวนู้นเอียงสลับรับแสงนะครับช่วงเช้าให้มันทำงานนะครับซึ่งระบบเทคนิคควบคุมแสง ชุดนี้นะครับหรือที่ผมทำไว้นะครับ ระบบจะเริ่มทำงานประมาณ 9 โมง โดยประมาณนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับแสงแดดครับแสงแดดดีมันก็ทำเร็วนะครับ แล้วก็หยุดการทำงานอยู่ที่ประมาณ 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณแสงแดดนะครับ ถ้าแสงแดดดี ก็ ทำงานเร็วนะครับ แต่ถ้าวันไหนครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกนะครับระบบจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าแสงแดดไม่เพียงพอหรือมีน้อยสำหรับจ่ายให้ปั๊มนะครับ มันก็จะทำให้ปั๊มเราเสียเร็วนะครับสำหรับชุดนี้ก็ วัตถุประสงค์ก็คือทำมาเพื่อ ตัดหรือจ่ายไฟให้แผงให้เพียงพอนะครับสำหรับการทำงานปั๊มจะได้ ไม่เสียเร็วนะครับ ก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ แดดสลัวสลัวลงนิดนึงนะครับแต่ว่าระบบยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่าถือว่ากระแสไฟยังพอใช้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ปั๊มก็ ไฟจ่ายให้ปั๊มก็ลดลงนะครับอยู่เหลืออยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ นี่นะครับระบบชุดรีเลย์ชุดนี้นะครับ ก็ดูกันยาวๆนะครับว่ามันจะ ดีแล้วก็ทดแทนชุด Solid State ได้ไหมนะครับเพราะว่าชุด Solid State เนี่ยถ้าเกิดเอาความร้อนไม่อยู่นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของ การไหม้แล้วก็การเสียหายของ ตัวรีเลย์มันเองนะครับตัว Solid State นะครับ ก็ต้องเสียเวลามาซ่อมมาเปลี่ยนนะครับซึ่งตัวนึงก็ราคาอยู่ประมาณ170 บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่120 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็มาดูกันยาวๆว่าจะใช้ได้ไหมถ้าเกิดใช้ได้ผมก็จะได้เปลี่ยน ตัว Solid State มาเป็นรีเลย์ชุดนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เทคนิคควบคุมแสงการควบคุมปั๊มน้ำโดยระบบอัตโนมัตินะครับ ระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับการเตรียมตัวหลังเกษียณนะครับ การทำเกษตรยุคใหม่สมัยใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตีทำเกษตรสำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ